สวัสดีครับเพื่อนแม่พี่น้องในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงาน อยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลุงอ้วนมา เยี่ยมยามพี่น้องทั้ง นี่ละ บ้านไม้โพไซ ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้องเอ้ย มาเห็นตะขอกงัวเป็นแปลนไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ พ่อใหญ่โพทางบ้านไม้โพไซแล้วว่าสิ เปิดราคาขายงัวว่าซั่น โอ้โหพี่น้องเอ้ยเราปล่อยออกไปทงหน้าแล้ว สินำไปหาเราก็ได้ เราว่า ถือกะสิขายบ้านเนี่ยเราว่ายากหลาย โอ้คุณเราปล่อยออกไปแล้วตัวนี้ มาเห็นแตะพวกเป้าว่าเป็นข้าเจ้ายกไปเบิดแล้ว พยายเสียไฟไปพยายเสียไฟไปดิ <laughs> ตื่นนี่ได้กันว่าเห็นลวดอ่ะ โอ้ ห่วยตัวสนิทก็อยู่ติงว่าดิ <coughs> โอ้คนยากจังไหนมาปลูกหลายบักทั่วดินยังปลูกคือเก่าอยู่ตัวนี้ ไปพอดีกินเฟี้ยงเห็นบ่ล่ะพะยาย คือวุ่นๆไปพุ่นบัดนี้ โอ้งัวหลายตัวตัวนี้ไหม มีแต่วัวแดง โอ้งัวพอดีเลี้ยง คือปล่อยแต่เช้าแต่ปล่อยงัว
โอ้ย ปล่อยให้มันกิน
<laughs> เอาพี่เจ้าของคนพี่น้องไงสวัสดีพ่อใหญ่สวัสดีครับผม
ยัง เออหวัดดีหวัดดีเออ
พ่อใหญ่ผู้ทางบ้านนาหนังเฮาบ้านไม้บ่ใส่เฮา
ปล่อยให้มันกินนั่น
จักตัวพ่อใหญ่เงินหนึ่งว่าน่ะยังไงพ่อ
ยังคือเขา โอ้สิบสาม
สิบสามตัว ยังข่าวว่าสิยกข้อขายที่ว่าเฮ็ดจังได๋ก่อ
ว่าซะละ
ยกทีมเลย
ยกเลย
แม่นพี่น้องจังได๋สิซื้อไปได้บัดนี้ นี่ถอดกระถอดบ่
เออทอดก็ทอด
ถอดกระถอดยกยกก็ยก
งาน
แต่ความหมายก็ยังยกเบิดเลยบ่
อยากยกเบิดละเพราะว่าที่
สิเปลี่ยนอาชีพไปยังเลี้ยงงัว
เปลี่ยนอาชีพไหม
อาชีพยัง
เออ <laughs> เออ อาชีพเลี้ยง มันมีหลานน้อยอะนะ เอาหลานน้อยมาให้เลี้ยง้
โอ เพิ่นสิเปลี่ยนจากเลี้ยงงัวไปเลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ย เออ
บ่ง่ายดีอยู่
โอ้ เลี้ยงงัวมาจักว่าจักปีแล้วบัดนี้ปีนี้สิ เปิดราคาขายยกได้พี่น้องเอ้ย
เออมาเบิ่งเอา
เออถอดก็ถอดขายก็ขาย
เออ
เอาว่าราคากับข้าวเพิ่นฟังได้พี่น้องกันเที่ยเพิ่นจะฮู้ว่าราคายกยกหลายบ่ได้พี่พ่อ
เออก็วางคิดไปเลยละ
พี่พ่อยับมาอีกดู
เอ๊ะ
ยับอีกอยู่
เออ
คันผมเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันสิตื่น
เออวาง วางคิดไปนี่ละ
ฮะ สิบพอได้สิบไป
สิบ สองสิบสามนี่ละเพื่ออันนั้น
โอ้เพื่อเพื่อเพื่อตัว
เออ
ความอยากความอยาก
ว่าซะละ
โอ้ง่วงง่วงจากตัวก่อนเหรอ
ห้วย หนึ่งสองซะละนับนี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสาม
<laughs> สิบสามตัว
อืม
เอออยากสิบสาม
เออ
ความอยาก ต่อรองได้
น้อยใหญ่
เออหน่อยใหญ่เชียร์เรียกันไป
ไปยาไปไปอะไรวะ
โอ้งัวยกฝูงเลยพี่น้องเอ้ย
เออมา
ยกฝูงเลย
มาเบิ่งเอา
เป็นตะเลี่ยงอยู่ สมสมมันปล่อยแต่น้ำมูนี่ยางน้ำมูนี่เบิดมือเว้นหมดได้ก็ได้
นี่ละก็ลูกหญ้าลูกหยังสวนบักทุดินนี่ล่ะมันกินื
อ ม มีบักพอคุ้มฝูงอย่างดี
แม่น
โอ้ พอคุ้มฝูงมันเป็นเวียกเป็นงานไปเลยนี่
โอ้ยเป็นแล้ว
โอ้ว่าแม่นมันครูที่เห็นผมมาถ่ายปีไกลเดี๋ยวบ่ครับนี่
แม่นตัวนั้นสองสองบักนั้นไปแล้วบักคุณตาดำ
เออ <coughs> ผมตาดำไปแล้ว
เพื่อผลพุ่น
งัวเราบ่ได้สนเข้าจากตัวเด้อพี่น้องเด้อสนแต่ซุ่มใหญ่
อืม
เดี๋ยวลุงอ้วนบ่กล้าเข้าไปใกล้บ่ได้ไปพวกเรา
มีอยู่สามสี่ตัวที่สวน
ไปพวกยับอีกดูยับไปหันเดี๋ยวผมเข้าไปใกล้น้ำมันเทียมันตื่น
เออที่ ที่สวนนี่มันมีสามสี่ตัว
โอ้ มันมีทองจากตัวบ่ไปพวกนี่
มีมีตัวนี้ใกล้จะออกประมาณเนี่ยที่
โอ้ไก่ ตัวนี้ไก่จะออกแล้ว
แม่ไม้นี่ อีอีเขาขาดนี่
อีเข้าขาดเนี่ย
นี่นี่นะ
เพิ่นได้ยักลูกแล้วเข้าขาดนี่
สอง
โอ้แม่แม่คอกแม่รักเพิ่นเนี่ย
เออแม่ที่ลูกที่สามเลยนี่
ลูกสามหัวลูกสาม
ผู้ผู้นี้แม่คอกมัน
โอ้พุ่นงัวแม่คอก
ที่เขาแดงมัน
อีเข้าแดง ท้องนี่ยักตัว
คอกไหน
มันมันมีท้องมีลูกไก่อยู่นี่
เออมีห้องตัวเดียวนี่ละ
โทเดียวใกล้จะออกเด็ดเตี้ย
ถ้าจะออกในเดือนสี่
โอ้ โอ้
เดือนมีนานี่
อันสุเทียนเราสิว่าว่าขายสิได้พี่น้องเอ้ย
อืม
ปีไก่ลุงอ้วนก็เคยมาทายอยู่นี่แต่เราถอดตัวงัวผู อันงัวผูหมู่ประกันพอคุ้มฝูงยืนยุ่น
วันนี้ วันนี้สิขายเบิดคันมีหมอง
เออวันนี้เราจะขายยกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเราอยากสิบสามเนี่ย
เออมีหยามีค้าก็เอาไปเลี้ยง
ปาดโธ่ งัวสิบสามต่อร่องได้อีกแล้วว่ามาหอดมาถึงมาบอกมาหาต่อร่องกันเอา ยกขวกเลยนี่
มีทีมีอย่างเอาไปเลี้ยง
เออเราว่าเสียดายคักอยู่ดอกแต่ว่ามันยาก เปลี่ยนจากงัวสิเลี้ยงล้านแล้ววะ <laughs>
เอาไปเลี้ยงซอยแล้วมีหญ้ามีหยังมีฟาร์ม
เออ เอาเลี้ยงซอยแน่แล้วว่าน่ะเป็นงัวไทยพื้นเมืองเขาเนี่ยล่ะโอ้ยเราเลี้ยงมาได้จักว่าจักปีเราไม่ต้องงัวแดงแพ้ดีดีพี่น้องเอ้ย มึงดู ปีนี้เด็กตัวเรางัวหน่อยนี่
โอ้ยตัวตัวเดียว
โอ้หัวก็สิออกตัวเดียวนี่เตี้ย
แม่นตัวที่สองกำลังสิ
เออตัวที่สองกำลังสิควาด
ประมาณเดือนนี้นะ
โอ้มีแต่งัวแดงเบิด
อืมอย่าง
ควร งัวแดงแรงฤทธิ์ ควร
อันนี้แม่นางนี่
อืม
แม่นางสอง พูดตัวนึง
สมนั่นเล่าเนี่ยเราอยากยกเบิดละพี่น้องเอ้ยนี่ยกเบิดขวากเลยนี่ ยกทีเดียวขันเอาไว้ก็สิยากคือเก่าก็เที่ยวมาเบิ่งอีกแล้วว่ะ
บ่จงไว้หรอก
เออบ่จงไว้ดอกแล้วว่าน่ะ
อืม
สิบสามตัวพี่น้องเอ้ยงัว
มีตัวเดียวก็จะได้เลี้ยวมาเอา
เออกันมันราคาตะกี้ตั้งสามสี่ปีขึ้นหลังเนาะพะยพ่เนาะ
โอ้ย
ว่าอยากเว้าแล้วว่า
เออ
<laughs> แต่นี่ตามสภาพ
เป็นแม่เนี่ย แม่นางตัวเดียวกับบ่มสองกัวแล้วอ่ะ
พูดล่ะ มึงดูงัวพี่น้องเอ้ย
นี่แม่นางสองตัวดิดิ
งัวแสนสามหมื่น เราห่วงไว้ ราคาต่อรองได้อีกตั้งหาก งัวเป็นตะเลียงคักแต่บักเทิกตัวเดียวกับโอ้
อันมัก มามักกับมาเบิ่งกัน
มาเบิ่งกันเดี๋ยวเบอร์โทรลุงอ้วนจะไปให้เบอร์ติดต่อเอาพ่อใหญ่พ่อเบอร์ติดต่อจักบาทดู
เออว่า ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สองเจ็ดเก้าหนึ่ง
สองเจ็ดเก้าหนึ่ง
สามสองแปด
สามสองแปด นี่เบอร์ติดต่อเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวลุงอ้วนที่ลงไปให้อีกทีหนึ่ง เบอร์พ่อใหญ่พ่อเฮาเจ้าของงัว ทางบ้านไม้โพไซ ตำบลนาหนังโพ้นพิสัยหนองคาย พี่กายก็เคยมาถ่ายทำให้เราอยู่ เราก็ถอดตะโตถอดอันบักเถิกเราบ่ขายเบิดเราเสียดายเลี้ยงแล้วว่า บัดปีนี้เราไว้ เป็นจังไดก็ต้องได้ขายแล้วว่า
มันนั่นเด้มัน
<laughs>
อ๋อหลานไม่เลี้ยง
เออเขาหลานไม่เลี้ยงเพิ่นว่า
อืมหลานมาแต่
เพิ่นได้หลานไว้ได้บาทนี่
กรุงเทพพุ่น
โอ้ย ลูกหลานเขาก็จะเหตุการณ์เหตุงานตัวเนาะ
แม่น
หาเงินหาคำ
ก็สิผู้เฒ่าเลี้ยงลูกตัวบัดนี้
เออบาดนี้ผู้เฒ่าเลี้ยงลูกได้แล้วว่าบาดนี้ ลูกอ้วนก็เลยเป็นธุระมาทายทำให้ ผู้เฒ่าเลี้ยงงัว พ่อได้ขายยกคอกออกพ่อได้สบายพ่อได้เลี้ยงหลาน บ่ได้ห่วงหน้าห่วงหลังแล้วว่า ไอ้นี่ก็ทั้งเลี้ยงหลานทั้งเลี้ยงหน้าเลี้ยงหลัง ทั้งเที่ยวก็เบิ่งงัวกับยาย ลุงงัวเราก็ เป็นตะเลี้ยงคัก เป็นตะงัวแดงพี่น้องไอ้งัวไทยพื้นเมืองเขานี่แหละ
มีแต่งัวแดง
นี่ตะงัวแดง
บ่มีบ่มีงัวใหญ่หรอก
บ่มีงัวมวนงัวขาวยังเลยนี่ โอ้ งัวสิบสามตัว โอ้ราคาพ่อฟังอยู่เว้ยตามยุคตามสมัยน้องพญาโพเนาะ
แม่น
แสนสามหมื่นพี่น้องไอ้ต่อรองได้อีก
โอ้
ว้าวมาเอาได้พี่น้องไอ้จะน้อยลุงอ้วนลงคลิปไปนี่เว้ย
มันคือตะกี้มันบ่ว่าแล้ว
สำหรับผู้อยากเลี้ยงงัวว้า <laughs> มาลงคลิปขายงัวให้พ่อใหญ่พ่อพ่อใหญ่เอ้ย อ่าลุงอ้วนเฮ็ดยูอัน ยูทูบ ตัว ครับ ราคาพ่อฟังคักยังวะ สำหรับผู้อยากได้ไปเลี้ยงยกคอกเลย เอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปเลี้ยง เอา พี่น้องผู้ทำงานนี่ทั้งเมืองนอกเมืองหน้าหรือว่าในประเทศต่างประเทศก็ได้ ค้าขายง่ายมือสุกๆมันๆ ครับ
อืม
มีทุนมีห้อนกับมาเบิ่งมาเอาไปเลี้ยงซอยพะเยาโพดนี่นี่ งัวเราเป็นตะเลี้ยงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนาได้เนี่ย ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมก็ได้ โศกมันมัน หาเงินหาค่ำก็ได้ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง พะเยาโพก็ โศกมันมันให้ได้ขายไว้เด้อพะเยาโพเด้อ
มาเอาไปเลี้ยง
ว่าสิบสามตัวฝากมาเอาไปเลี้ยงได้พี่น้องเอ้ย
เอาไปเลี้ยงย้ำ
เดี๋ยวเบอร์ติดต่อลุงอ้วนสิลงไปอีกทีนึง
ย้ำแบบขายย้ำมันจำเป็น
<laughs> ย่ามจะขายฝากว่าเอายังจ้อยเปลี่ยนใจเนี่ย <laughs> ว่าตั้งสิบสามตัวเอาสิบล้อมาใส่เอาเอาพะเยาโพ เอาขอบคุณหลายนะพะเยาโพเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผมโศกๆวันมานะยายโพเด้อ
เออ เออเอาเอาเอาได้ละได้ละ เอาเอาเอา
ผู้สิไปนามาหลังกับฝากมาเอามาเบิ้งเอา โอ้งัวเป็นตะเลียงครับพี่น้องเอ้ย
งัวลาดงัวพื้นบ้าน
จะเลี้ยงไงหรอก